สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สามีอ๋อมแอ๋มเคลื่อนไหวแล้ว เข้าใจความรู้สึกเลย สามีอ๋อมแอ๋มเคลื่อนไหวโพสต์รูปพร้อมข้อความเศร้า หลังอ๋อมแอ๋มประกาศเลิกรา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้นางเอกสาวหมอลำอ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดเธอออกมาประกาศข่าวช็อกวงการ ขอแยกทางกับสามีทำหน้าที่แม่เลี้ยงเดี่ยวเพียงคนเดียวทำเอาแฟนคลับต่างใจหาย และส่งกำลังใจให้นางเอกสาวคนสวย ต่อมาเมื่อเข้าไปส่องเฟซบุ๊กของแฟนหนุ่มอ๋อมแอ๋มก็พบโพสต์ข้อความเศร้าพร้อมระบุแคปชั่นแบบนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ได้แจ้งข่าวใจหายผ่านทางสื่อโซเชียลส่วนตัว โดยระบุว่าขออนุญาตใช้พื้นที่นี้นะคะ หลายเดือนที่ผ่านมาอ๋อมแอ๋มกับพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าว วงเล็บมาสักพักแล้ว ถึงสถานะจะเปลี่ยนแต่เราทั้งสองยังคงไว้ถึงความเป็นพ่อและแม่ของน้องไออุ่น ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่ได้บาดหมาง ไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้โกรธเคืองกัน ทุกอย่างมีเหตุและผล ความรักมันเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัว ถึงทางตัน หากฝืนดันต่อไป มันคงจะไม่ไหว และรู้สึกไม่ดีไปกว่านี้ ทางออกที่ดีที่สุด คือถอยกันคนละก้าว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อ๋อมแอ๋มก็ยังคงรักและเคารพพี่อิดเสมอ ในฐานะพ่อของลูกก็ยังคงเหมือนเดิมตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ได้ทำ ได้เดินร่วมกันมานะคะ ขอโทษพ่อแม่พี่น้อง แฟนเพลง หากการตัดสินใจของเราในวันนี้ทำให้ทุกท่านผิดหวัง แต่ขอให้ทุกท่านเคารพการตัดสินใจ และเข้าใจว่าเราทั้งสองคนได้ตัดสินใจดีที่สุดแล้ว และจะไม่เสียใจ เพราะถือว่าเราได้พยายามกันที่สุดแล้ว ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไป ทุกอย่างมีเหตุและผล อ๋อมแอ๋มไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องภายในครอบครัวนะคะ ขอบพระคุณที่ทุกท่านรัก เมตตา เอ็นดู ครอบครัวของเรา และน้องไออุ่นตลอดมา อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ต่อมาทางด้านแฟนหนุ่มของอ๋อมแอ๋มก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์รูปตนเอง พร้อมระบุแคปชั่นข้อความว่า ความรักที่แท้จริง คือยอมให้คนที่เรารักไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการ แฮชแท็ก ด้วยความยินดี หลังจากนั้นเรียกได้ว่าต่างก็มีชาวโซเชียลและเพื่อนๆ เข้ามาร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่กันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ